สวัสดีค่ะ วันนี้จัดเมนูง่ายๆ ขนมจีนน้ำยาป่าปลากระป๋อง วางขึ้นแท่นหน่อยเพราะเดี๋ยวจะไม่เห็นกัน เอาชามมาวางลง เมนูง่ายๆ ของคนรวยเขากินนะเนี่ย คนจะรวยกิน อาหารของคนจะรวยค่ะ <coughs> อาหารของคนกำลังจะรวย อาหารของคนรวย เราต้องบอกอาหารของคนรวยกำลังจะรวยไม่ได้นะคะ เมนูนี้ไม่ใช่ของคน มีเงินเยอะก็ทำกินไม่ได้นะจ๊ะ ใครที่กำลังคิดว่าตัวเองจะต้องรวย ต้องกินเมนูนี้นะคะ เพราะว่า <coughs> อาหารจานเดียว รวยแน่นอนค่ะ อาหารหลายๆจานจนแน่นอนค่ะ <laughs> ทำไมถึงตั้งว่าเมนูรวย เมนูของคนรวย โอ๊ย โทรศัพท์มันสั่น โอ๊ย โอ๊ย ดู Gå på väg Du skakar มันมาขัดอยู่ข้างๆ ไป ไป
Börja om.
ไปตรงนู้นเลย แหม ว่าทำไมมันโทรศัพท์กล้องฉันสั่นงึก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 คิดว่าแผ่นดินไหว ไป ตัวรบกวน ตัวป่วน ก็มีผักคะน้าต้มนะคะ ใบคะน้า ใบคะน้า ทำคลิปไว้เดี๋ยวลง <laughs> ทำหลายคลิปแต่ยังไม่ได้มีเวลาลงนะจ๊ะ เดี๋ยวไล่ลง ลงรัวๆเลย เป็นคลิปเรียวด้วยนะคะ ไม่มีการตัดต่อซ่อน ไม่มีการตัดเอาแต่ของดีๆนะคะ ของ อุ้ย ดีไม่ดีอยู่ในคลิปเดียวค่ะ นะคะ อือหือ เด็นไปไกลเชียว มีไส้กรอกด้วยนะคะ ไส้กรอกไก่ทอด กันเผ็ด มีเม็ดกระถิน เม็ดกระถิน แล้วก็เซเลอรี่ของฝรั่ง แล้วก็ใบคะน้า ใบคะน้าลวก อันนี้กินอยู่สวีเดนนะจ๊ะ ไม่ได้กินอยู่เมืองไทย ทำกินเอง อยากกินอะไรก็ต้องทำกินเองค่ะ กินเพื่ออยู่ อร่อยนะ ลองไปทำดู กินได้ทั้งบ้าน หม้อหนึ่ง เมนูของคนรวย อยากเป็นเศรษฐีต้องกินแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ ไม่เบื่อด้วย ถ้าเราทำกับข้าวหลายๆอย่าง ซื้อกับข้าวหลายๆอย่าง มันหลากหลาย เพราะฉะนั้น เราก็เบื่อ วันพรุ่งนี้เราก็ไม่รู้จะกินอะไร เพราะว่าเมื่อวานกินไปต้อง10อย่าง วันเดียว เพราะฉะนั้น ทำวันละอย่าง กินคนเดียวทำวันละอย่างพอ ถ้ากินหลายคน ก็สั่งได้10คน10อย่าง แล้วเราก็มาแจมกัน ประหยัดด้วย คะน้าลวกใหม่ๆ มันจะหวาน คะน้าไม่ต้องใส่หม้อต้มนะ ลวกเอา ต้มน้ำร้อน เดือดๆ ต้มในกระติกน้ำร้อนก็ได้ เดือดๆ ปุ๊บ เทลงไป แป๊บเดียวมันสุกแล้ว ดิบๆ เรายังกินได้เลย กินเพื่ออยู่ค่ะ อย่าคิดว่าอยู่เพื่อกิน ไม่ได้ขาดสารอาหารเลย มีครบหมด เส้นขนมจีน เอาน้อยๆ กินผักเยอะๆ เม็ดกระถินซื้อมานานแล้ว แช่ตู้เย็นไว้ ล้างให้สะอาดแช่ในตู้เย็น พอจะกินเอามาล้างอีกรอบนึง เพราะว่าแช่นานมันจะออกลื่นๆ ขอไส้กรอกหนึ่งชิ้นนะคะ แก้เผ็ด แค่นี้ก็อิ่ม หิวเมื่อไหร่ก็เข้ามาอุ่นในครัวแล้วก็กินได้อีก เพราะว่ายังมันไม่มีการเบื่อนะคะ เพราะว่ามันมีแต่น้ำผักเส้นนะคะ เวลาทำใส่กระป๋องเดียวกระป๋องแต่ข้นมาก แล้วก็ทำหม้อเล็กๆ เดี๋ยวทำหม้อใหญ่ เพราะว่าเก็บไว้เอามาอุ่นกิน นานเกิน สัก 3 วันโอเคอยู่ เก็บไว้เป็นเดือนไม่ดีค่ะ นี่ทำให้ดู ไส้กรอกไก่ก็จะออกเค็มๆ หน่อย ซื้อของที่นี่แล้วก็มาหั่นครึ่งมันอันยาว แล้วก็ผ่า อยู่ต่างประเทศต้องสรรหาทำกินค่ะ เสร็จแล้ว อิ่ม อร่อย มากมากเลยค่ะ น้ำกินน้ำเปล่านะคะ อย่ากินน้ำเย็นจัด เปิดใส่ขวดไว้ แล้วก็วางไว้สักแป๊บนึง เปิดเย็นจัดไปก็ที่นี่กินน้ำก๊อกได้ แต่อย่าเปิดฝั่งน้ำร้อน ฝั่งน้ำร้อนกินไม่ได้ เปิดฝั่งเย็น เย็นจัดๆ กรอกใส่ขวด แล้วก็วางแป๊บหนึ่ง อย่าให้มันเย็นเจี๊ยบ ให้มันแบบเย็นนิดๆ แล้วก็ดื่ม ก็จะใส่ขวดไว้เงี้ย แล้วก็ไว้ดื่ม ไม่เปลืองแก้วด้วยนะคะ เวลาเราจะไปกรอกใหม่ แล้วก็เขย่าเขย่าล้างหน่อย แล้วมากรอก แล้วก็ถือพกพาไปได้ตลอดค่ะ ถ้าเป็นแก้วก็ดื่มได้ที่บ้าน นี่แหละค่ะ วิธีประหยัดนะคะ ประหยัดทั้งของ ประหยัดเวลา ประหยัดทุกอย่างค่ะ แล้วจบคลิปแค่นี้นะคะ อิ่มแล้ว บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ